ใหม่มาอีกแล้วกับฟีเจอร์ใหม่ของแอปกู้เงินออนไลน์ที่ให้เงินได้ง่าย อนุมัติได้ไว รู้ผลได้ภายใน ห้า นาที ไม่ต้องมีคนค้ำ กดปุ๊บ ได้เงินปั๊บ ง่ายกว่าเดิม กว่าแต่ก่อนจริงๆ สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการกู้ยืมเงินและสินเชื่อต่างๆครับ วันนี้พามาดูสินเชื่อในยุคใหม่สมัยใหม่ตัวหนึ่งแล้วกัน เป็นสินเชื่อเงินด่วนครับ ที่จะช่วยให้คนที่กำลังมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเงินไม่พอใช้นะครับ เคยไปกู้ยืมเงินกับที่ใดก็ติดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ยุ่งยากไปหมดรู้สึกรำคาญใจจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตในตอนนี้ดีนะครับ อยากให้หยุดความเครียดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าคิดมากทำใจให้เย็นๆ เพราะว่าวันนี้นะครับเรามีหนึ่งที่ครับที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคนเหล่านี้ได้ กับสินเชื่อออนไลน์ตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Nano Good Money ที่มีการร่วมมือกับบสยครับ ที่สามารถกู้ยืมได้ผ่านแอป Good Money ตัวเดิม จากบริษัทในเครือเงินดีๆ ที่เราเองก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับเขาได้ร่วมมือกับบสย ก็จะช่วยให้กับคนที่มีอาชีพประจำหรือว่าอาชีพอิสระเจ้าของกิจการรายย่อยต่างๆนะครับ ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งผู้กู้นะครับจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถึง หกสิบ ปี มีรายได้ประจำหรือว่าจะมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ ถ้ามีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว รายได้ขั้นต่ำนะครับ เขาฟิกไว้ที่ แปดพัน บาทขึ้นไปเท่านั้น ขอแค่มีงานทำนะครับ มีที่ทำงานที่ชัดเจน และใช้เบอร์มือถืออยู่ในประเทศไทย มีที่อยู่อาศัยชัดเจน ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ iOS รุ่น สิบสาม ขึ้นไป หรือคนที่ใช้ระบบ Android นะครับ อันนี้จะต้องใช้ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปครับ บอกเลยว่าใครที่อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ ที่ทางเขาต้องการได้ครบเนี่ย โอกาสผ่านการอนุมัติสูงมากจริงๆกับที่นี่ และก็จะได้รับเงินกันอย่างรวดเร็วแน่นอน ซึ่งที่นี่นะครับจะให้วงเงินสูงสุดแต่ละคนนั้น หนึ่งแสน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง สี่ ปีนะครับ เป็นระยะเวลาที่น่าสนใจเลย อัตราดอกเบี้ยนั้นนะครับจะแบ่งเป็น สอง แบบ สอง กรณีด้วยกัน แน่นอนครับ จากการที่บสยนั้นได้เข้ามาร่วมมือกับที่นี่นะครับ หากว่ามีการกู้ยืมโดยให้บสยค้ำประกันเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่หากว่าไม่มีบสยค้ำหรือว่าเราไม่ต้องการตรงนี้นะครับ ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนการสมัครนั้นไม่ยากครับ สมัครผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเราได้เลย ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Good Money นะครับ ที่สมัครได้ง่ายนะครับ เอกสารก็น้อยรู้ผลได้เร็ว สมัครผ่านปุ๊บเนี่ยก็รับเงินโอนได้อย่างไวเลยนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ กับคนที่กำลังต้องการเงินอยู่จริงๆ เพื่อที่จะมาจุนเจือค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำเป็นอะไร ถ้ามีสินเชื่อ Good Money อยู่ บอกเลยว่าน่าจะช่วยกันได้ไม่น้อยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ